สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมแอดมินอูเมโกะ J-HERO นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับพี่ปอนะครับไรมอนนะครับจาก J-HERO.COM ครับบทจริงๆของฟาร์มเนี่ยนักไอตัวนักแสดงเนี่ย ชื่ออะไรนัสกิคาโต้
อ่าครับ
ในยุคนั้นเนี่ยเขาเป็นนักร้องด้วยแล้วก็เป็นนางแบบเป็นนักแสดง
ครับ
ครับ
ตัวของเขาถูกทาบทามให้มารับบทนำในเรื่องด้วยซ้ำในซีรีส์เลย
อืม
ครับ
แต่ค่ายเหมือนไม่ยอมปล่อยมา เพราะเขาติดยังเป็นนักร้องอยู่
ครับผม
เผื่อใครไม่รู้นัสกิคาโต้เคยร้องเพลงประกอบไรเดอร์
ครับ
ร่วมกับไรเดอร์ชิป เป็นเพลงประกอบชื่ออะไรนะ All Eyes on Me อะไรสักอย่างใน Rider Fight
ครับผม
น้องเขาร้องแล้วก็ Rider Ship ก็เล่นดนตรีคือช่วงวัยตอนนั้นพี่ยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของฮิบิกิ ยังเป็นช่วงที่เราอยากดูไรเดอร์สู้กันเราอยากดูไรเดอร์ที่มันเนื้อหาแบบ
มัน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ครับฮอลลีวูด
อยากดูไรเดอร์ที่แบบวิบวับเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้แต่ฮิบิกิมันกลายเป็นว่าเป็น
ครับ
slow life
อยู่ในป่า
แนวไรเดอร์พอเพียง
อยู่ในป่า
ออกสู้ในป่าอย่างนี้แต่นั่นแหละนักแสดงหญิงสองคนที่อยู่ในเรื่องคือ สวยทุกคน
แบบว่าเวลา
ครับ
ผู้หญิงแปลงร่างเป็นไรเดอร์แล้วก็มันก็ยังเป็นฟอร์มดีไซน์ของ kamenrider ที่เป็นทรงผู้ชายอยู่อะแต่อันนี้แหละผู้หญิงผู้หญิงเลยอันเนี้ย
อืมครับ อ่า อ่าผู้หญิง
ทรง
อันนี้คือใครอันนี้ก็เป็นแปลงร่างได้ยังไงก็ผู้หญิงผู้หญิงเลยเพราะว่า
มัน ใช่เลย
ดีไซน์ของมันคือถ้าเป็นสีชมพูปั๊บนี่ก็คือใช่เลยก็คือ
อ่า
อืม
แปลงได้อยู่คนเดียวนี่แหละคือที่คือเข็มขัดส่วนตัวของดิฉัน
วอลเกิล
นี่แหละ
<laughs> มีแค่สองช่อง
ครับ
โอคุนากะมาโกโตะใช่ไหมคน
โอเค
ครับผม
นี้
ครับผมอ่า
ตอนเข้ามาเล่นนะครับเป็นไอดอลระดับ
ครับ
ถามว่าดังไหมกลางๆพาสโปวงพาสโป
ครับผม
ไม่ได้ดังมากแต่น่ารัก แล้วพอเอาน้องมาเล่นเนี่ย หลายคนผิดหวังนะเพราะบทน้อยมาก
ใช่
ครับ
ก็เป็น
จะโทษคนเขียนบทอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นน้องงานเยอะ รู้ไหมว่าทำไมน้องแปลงร่างได้
เพราะว่าน้องดังมากครับน้องเลยแปลงร่างได้
เพราะ ไอการแปลงร่างของน้องไม่ได้อยู่ในแผนอะไรเลยไม่มีในเรื่องเลยด้วยซ้ำแต่ไอตอน
อัน อันนี้เคยเดาได้
ครับ
น้องเล่นที่ลาเมเจอร์ครับ
โคตรดัง
ครับ
โคตรดัง
ทนดูเซเบอร์เพราะผู้หญิงคนนี้คนเดียว
ทนดูเซเบอร์ใช้คำว่าทนเลยนะครับนี่มันเป็นคำที่
ต้องทน
เป็นคำที่ใช้คำว่าทนทุกตอนจริงๆ แต่ถ้ามีนักแสดง
ครับ
ก็ทนได้ก็ยอมทน
ใช่ครับทนได้
มีไงก็เหมือนพี่เมื่อก่อนที่พี่บอกพี่ดูฮิบิกิเพราะว่าดูเนี่ยสอง
คนเดียว
ครับ
คนนั้น
สองคน
อากิระอิโตมิอะ
มันขัดใจหลายๆอย่างเลยสำหรับซีรีส์นี้
ใช่ เซเบอร์ชัด
ต่อที่แฟนแฟนแฟนเซเบอร์ที่กำลังฟังเราอยู่เขาจะกด report อย่ากด report J-HERO นะครับคือเพจไหนที่มันเป็น host เนี่ยก็ไป report เพจนั้น
ครับผม
J-HERO อย่าไปยุ่งกับเขาเขาวันนี้เขามาเป็นแขกนะฮะ
เจฮีโร่เขามาเป็นแขกครับ
เฮ้ยถ้าคนนี้ ถ้าพูดนะโอ้โหพี่บอกเลยว่า
คนนี้ คน คนนี้ยาวแน่นอนเลย
ยาวอ่ะจริงๆถ้าให้พูดนะเอาสั้นๆแล้วกัน
ไม่
ไม่อยู่ในแผนหรอกตอนที่เขาจะให้แปลงร่างอ่ะเขากะจะให้ตายตั้งแต่ตอนถล่มไอ้นั่นแล้ว
ครับ ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
ถล่มฐานเรดแมน
แล้วก็จับเข้าคุกอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายเนี่ยบทด้วยความที่บทของเขาเนี่ยมันความนิยมมันสูง
ครับ
สูง
ยอดยอดตาเวียก็ดีชิบหายอะไรก็เลย
ครับ
ผลักดันมาแล้วก็ยิ่งมาทำอะไรนะ มาทำชุดไรเดอร์ให้
เออใช่เป็นซินเด
แล้วก็
ครับ
อเรลล่า
มีซิงเกิลแถมในนั้นด้วย
ครับมีซิงเกิลด้วยนะฮะ
เออมีซิงเกิล
hard
ครับ
แถมด้วยใน
sell นะ hard sell ของแท้
รีมิกซ์ จะบอกว่า Girl Remix อ่ะทำมาเพื่อขายคนนี้โดยเฉพาะ
เพื่อเขา